สวัสดีค่ะ วันนี้ Yai ต้อยก็ไม่มีคลิปอะไรจะมาลงนะคะ พอดีเมื่อวานนี้ทำ แจ่วแขกนะคะฮาริซ่านะคะฮาริซ่าจะเป็นน้ำพริกนะคะ ที่ชาวตูนิเซียเขาชอบทานนะคะ เก็บไว้ทานเป็นเครื่องเคียงนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงเป็นพวกประเภทน้ำพริกตาแดง น้ำพริกนรกหรือว่าแจ่วบองนะคะ ท่านผู้ชมก็ทำง่ายๆนะคะช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนนะคะพริกก็จะสุกแบบนี้นะคะ แม่บ้านชาวตูนิเซียหลายๆท่านนะคะ โดยส่วนมากก็จะซื้อพริกนี้นะคะ มาทำพริกฮาริซ่าไว้ทานเองนะคะทำสดๆเลยนะคะ ก็จะมีพริกแดงสดอย่างนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเลือกเอาแบบรสชาติจัดจ้านนะคะ คือเผ็ดเลยนะคะ เพราะว่าทำฮาริซ่าแล้วเผ็ดมันจะอร่อยมากนะคะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ กระเทียมกลีบแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากนะคะ ก็นำพริกที่ได้มานะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ ส่วนเม็ดใครชอบก็เก็บไว้ ใครไม่ชอบก็เอาทิ้งได้นะคะ แล้วก็จะมานึ่งให้เขาจนสุกนะคะ สุกแบบนี้เลยนะคะ ก็ Yai ต้อยก็วันนี้ทำครึ่งกิโลนะคะ <coughs> ทำครึ่งกิโลก็ทานได้เป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ก็ประมาณหัวครึ่งนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วก็สับๆนะคะ พอนึ่งเสร็จเราก็เอามาปั่นรวมกันเลยนะคะ พอปั่นออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมทำแบบรวบรัดนะคะ เพราะว่ามันทำง่ายนะคะ ก็จะอธิบายให้ฟังนะคะพริกแดงสวยมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะปรุงเครื่องนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะคะ เกลือเป็นหลักนะคะ Yai ต้อยก็จะใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เพิ่มรสได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตบิตไคโรยานะคะ ก็จะเป็นเครื่องเทศของชาวตูนิเซียนะคะ ที่มีในครัวเป็นประจำนะคะ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ เครื่องปรุงประจำครัวนะคะ ก็ใส่ไปประมาณอย่างละช้อนชานะคะ เกลือนะคะลงไปเลยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ olive oil นะคะ olive oil นะคะ Yai ต้อยวันนี้ใส่ลงไปประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าคนให้เขาเข้ากันดีนะคะ ก็ชิมรสชาติได้นะคะ รสชาติก็จะมีเค็มนำนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ มันนะคะ มันก็จะเป็นแบบรสชาติแบบ olive oil แล้วก็เครื่องปรุงก็จะกลมกล่อมนะคะ ก็จะมีเผ็ดนำนะคะ แล้วก็กลิ่นเครื่องเทศที่เราใส่ลงไปนะคะ ก็เก็บหลังจากเขาเย็นแล้วเราก็จะเอาใส่กระปุกเก็บใส่ในตู้เย็นนะคะทำครึ่งกิโลนี้ถ้ากินไม่บ่อยก็ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ พอหมดเราก็ทำใหม่นะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ก็เป็นไว้เป็นเครื่องเคียงนะคะ กินกับบาร์บีคิว กินกับ พวกปลาหรือว่ากินกับพวกไข่ลวกไข่ต้มได้นะคะ ก็เหมือนแจ่วบ้านเรานะคะ หรือว่าจะกินกับขนมปังเฉยๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ก็เป็นวิธีทำง่ายๆนะคะ Harissa Arabic นะคะ ก็เป็น homemade นะคะ เป็นแบบทำแบบแม่บ้านทำเองนะคะ ไว้ทานกันเองนะคะ ก็นำมาฝากนะคะ ใครชอบจะลองทำตามก็ได้นะคะ อร่อยดีนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ